วันนี้นะครับ โรงครัวนายกนัยธารน้ำใจสู้ภัยโควิดได้ทำข้าวหมูแดงสี่ร้อยห้าสิบห่อนะครับก็ได้แจ้งครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาแค่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่วนหนึ่งจะไปที่โรงพยาบาลน้ำมอมนะครับ เอานำข้าวไปให้บุคลากรทางแพทย์ ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณนะครับบางท่านจะเอาสี่ห่อห้าห่อผมว่ามันไม่ได้นะครับเห็นดูผมเพราะพี่น้องอย่างยุ่ยเยอะ ก็มีการหน่อยใจกันบ้างแต่ก็ไม่เบื่อครับไม่เบื่อไม่เบื่อต้องขอบคุณพี่เขาที่ช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะครับ ที่ช่วยเสริมพลังให้ผมนะครับ ก็วันนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม นักข่าวของน้องปูเขานะครับพีพีนะครับ น้องๆพ่อครัวแม่ครัวร่องซิ ซ่อมตอวุฒิน้องจุก น้องตะล่องปะล่องน้องซี่ปีดวนปีต้าปีย่วง พ่อครัวแม่ครัวทุกท่านพวกน้องพีที่มาร่วมด้วยช่วยกันเสียสละ พรุ่งนี้เป็นเมนูเด็ดเป็นเมนูของแม่พ่อครัวแม่ครัวนะครับสละเงินกันคนละร้อยสองร้อย จะทำก๋วยเตี๋ยวร้านนา เส้นประมาณห้าสิบโลอย่างน้อยนะครับ จะบอกเส้นคือห้าสิบโลผมกำลังมันจะได้สักกี่ห่อแต่อย่างน้อยห้าสิบโลนะครับ หมูกันได้สั่งไปแล้ว กิโลเนาะ ยี่สิบโลนะครับลูกชิ้นด้วยแต่เดี๋ยวเยอะพรุ่งนี้นะครับ เป็นเมนู ของแม่ครัวนะครับ เป็นธารน้ำใจของแม่ครัวนะครับมาเหนื่อยด้วยแรงแล้วมาเหนื่อยด้วยกายนะครับแต่ไม่เหนื่อยใจ พร้อมที่จะเป็นกำลังให้กับนายกในตลอดไปนะครับโดยปาฏิฐานอันแน่วแน่ผมจะขออาสาดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลทุ่งขมิ้นของผม ตลอดไปครับพี่น้องครับขอบคุณของวันนี้ครับสวัสดีครับ